สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง joe ซ๊ะป๊ะอย่างนะครับผมวันนี้เปลี่ยนแนวทำมาหากิน จากปกติเราตกปลากันวันนี้ มาตกปูกันนะครับ มากับพี่นบเจ้าเก่าเจ้าเดิม หิ้วกระชังปูกันมาเนื่องจากแบบ อากาศมันหนาวแล้วนะเพื่อนๆไอ้ปลาหายสองสามแมตช์หลังนี่ไม่ไม่เคยได้ปลาเลย ก็มาแบบมาว่าวกันตลอดก็ ตอนนี้เราจะมาจัดการกับปูนะ เรามารอติดตามดูกันผมอยู่ ตอนนี้อยู่ตรงชมวิว New Brighton นี่อะไรกลางคืนตกได้ไหมพี่
ได้ครับ
กลางคืนก็ตกได้ทั้งคืนเลยครับ
ทั้งวันทั้งคืนเลยใช่แต่
แต่วันอาทิตย์ไม่ได้ใช่ไหม
วันอาทิตย์ไม่ได้วันอาทิตย์ก็ให้ก่อน
วันอาทิตย์ช่วงเช้า
ให้แค่ช่วงเช้าก่อนเก้าโมงมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ
อ๋อ
โหน้ำ
ก็ นี่นะครับบรรยากาศสวยงามไหม ตรงนู้นก็จะเป็น ซัมเนอร์นะที่เราไปกันตลอดงานศิลปะของแบบ ของใครก็ไม่รู้นะเขาก็มาวาดเอาไว้เก่งดีเหมือนกัน ฝั่งซ้ายก็มีเหรอโอ้ยฝั่ง ฝั่งนี้ก็สวย เห็นปะครับแต่ถ้าว่าน้ำขึ้นทุกอย่างมันก็จะถูกลบไป
ไปไวแม็กก็ได้นะเส้นเนี้ย
เส้นนี้ไปไวแม็กรถพี่ลุยไหวไหม
พี่ว่าน่าจะโค้งข้างหน้าก็จอดแล้ว
<laughs>
เห็นไหมมีเปลือกหอย
ใช่
รู้ไหมทำไม
ทำไมอ่ะ
อันนี้มันเป็นความฉลาดของนกนะ
อ๋อมันคาบแล้วมันเอาหอยมาปล่อย
มันคาบขึ้นมาใช่แล้วมันก็มาปล่อยตรงนี้ให้หอยแตก
อ่าอ่า อ่า
เออมันรู้ว่าปล่อยบนทรายแล้วไม่ไม่ได้กินไง
ตรงนี้ก็จะมีเขียงมีน้ำอะไรให้แบบ ล้างมือทำปลาตรงนี้ได้เลยนะ เราก็จะมาข้างหน้านู่นเขาตกปลากันแต่ว่าเราจะไม่ไปตกปลานะ จะ จัดการโยนเอาปูมันตรงนี้แหละ มาดูกัน โอ้โห ดี ไอ วาย จากตะแกรงพัดลมนะ
ใช่อารมณ์เก่าที่เล็งที่จะทำมาตั้งหลายรอบแล้วแต่ไม่ว่าง
แล้วยังไงเราล่อให้ปูมาอยู่ตรงกลางนี่แล้วก็
ยกขึ้นมา
รีบยกสาวมันขึ้น
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
แต่เรามาดูปู
ไม่มันจะ มันจะมากินแล้วมันก็ไปเหรอ
ใช่
ใช่มันก็จะมาดึงจากตรงนี้
ฝั่งฝั่งนู้นได้แล้วนะยายไหม
ก็ไปคนละฝั่ง
ก็ไปนั่งเฉยๆเราของมาตั้งไว้เฉยได้
อ๋อ ดึงมันขึ้นมานะกึกดึงมันขึ้นมาแล้ว ปูผู้หิวโหยเนี่ยมันก็จะ อยู่ในกระชัง ให้เราเอาไปบริโภคกินกัน พี่ถังขาวถังเดียวพอไหมเนี่ย
โอ้ยเขาให้ห้าสิบตัวครับอย่า
เอาเหรอ <laughs> เขาให้ห้าสิบตัว
ให้ห้าสิบตัว
โอเค <laughs> เรามารอดูกันเจ้ากลับบ้านเต็มแม็กเลย วันนี้
คนละห้าสิบตัวสามคนก็ร้อยห้าสิบตัว
โอ้สามคนร้อยห้าสิบตัวหลายกิโลเลยสิ
อืมน้ำอย่างเงี้ยทำใจก่อน
ตอนนี้เดี๋ยวเราจะลองยกมันขึ้นมาเช็คดูนะฮะว่ามีตัวอะไรเข้ามาไหมสวมถุงมือก่อน หนักจัด อุ้ยได้ปูแล้ว ได้ปูแล้วนะครับ โหเพื่อนๆสองตัว อืมได้แล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดู เพื่อเป็นปูน้อยนะมันจะกิน มันจะกินได้ไหมวะเนี่ย ได้ไม่ได้เก็บก่อนปูหมาน เก็บก่อนนะครับ
เราได้ปูเหรอ
ใช่ ปูน้อยๆอย่างนี้ได้ห้าสิบตัวนะ ได้สองตัวแล้วนะครับ Uh, got two crab, two small crab. Wow.
You eat them?
ไม้ที่สองเรากำลังจะยกขึ้นมาแล้วนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันว่า วันนี้หมานไหมนะ นี่ก็สองตัวละ ตัวเล็กๆ เขาบอก มีใบสั่งมาว่าจะไปดองเค็มนะ อ๊บ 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 โอเค ตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อย ตัวใหญ่ขึ้นมานิดนึงแล้วนะฮะ ว้าย เดี๋ยว ได้เพิ่มมาหนึ่งตัวนะครับ ใช่เอ้ยเอ้ยเฮ้ย เราก็ ทำการ โยนลงไป เรามาดูกันนะครับ ไม้ที่สาม โอเค มาอีกแล้ว อ้าว ไม่มี ไม่มีตัวเดี๋ยวเราก็ปล่อยลงไปต่อนะ มานบอ
ไม่มี ไม่มี
พี่ก็มาข้างผมนี้
เดี๋ยวรออีกครั้งหนึ่งถ้าไม่ได้ครั้งนี้เดี๋ยวสลับไปฝั่งนู้นแล้ว
มงเราตรงนี้มีตัวมาเรื่อยๆนะ บรรยากาศใช้ได้เลยนะวันนี้ อากาศเก้าองศา วันนี้ร้อนสุดที่เก้าองศานี่แหละ ไม่มีว่ะ
โยนไปไกลๆหน่อย ระวัง
ปูก็เริ่มหายแล้วนะตอนนี้ ใช่น้ำกำลังขึ้น ตัวมันวะ หนักจัด ติดอะดิ เฮ้ย เหมือนมี เหมือนจะไม่มีอ่ะ มีแต่ seaweed เพื่อนๆ การตกปูเริ่มแบบเป็นกิจกรรมที่เหงาแล้วอะตอนนี้ <laughs> หนึ่งปูไม่มีสองอากาศแบบค่อนข้างที่จะเย็นนะ แล้วก็แต่ก็มีคนมาหย่อนเอาไว้อะแต่ไม่รู้ว่าเขาได้ไหม เดี๋ยวน่าจะลองเดินไปถามเขาดู เดินไปถามคุณนาเวียดนามก็ไม่ได้เหมือนกันนะ มาตกปูเหมือนกัน มาหย่อนปูเหมือนกันนะ เมื่อกี้ก็ตอนนี้ก็เราดูเจ้าถิ่นนะครับ ขาประจำก็ไม่ได้ปูเลย แล้วตอนนี้อากาศก็หนาวลงเรื่อยๆแล้วนะครับ ผมก็น่าจะต้องจบการตกปูเพียงเท่านี้ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาซ้ำอีกแน่นอน เพราะว่าแต่ตกปูมันน่าเบื่อเพื่อนๆ มันไม่เหมือนตกปลา ได้ทั้งหมดนี่นะ ให้ดู สามตัวเล็กๆ เอาไปปูหมาน ปูหมาน มาตกทริปแรกนะ ก็เดี๋ยวทริปต่อๆไปเรารู้แล้ว โอเค ตรงนี้มีปูนะ นู่นนี่นั่น เดี๋ยวเราจะเข้ามาตกปูกันอีกนะครับ คลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดๆไปของช่อง joeซ๊ะป๊ะอย่างด้วยนะครับผม คลิปนี้ลาไปก่อนแล้วครับ จาก New Brighton นะครับ บ๊ายบาย